เอาครัวมา
เว้า
ออกจากบ้านมานอนด้านซ้าย
อย่างนี้นะผู้เฒ่าเว้ากับผู้เฒ่าเว้าแบบนั้นสนุกดีก็
ออกจากด้านซ้ายมานอน
อารมณ์ดี
หินหาว
อือหือ
ออกจากหินหาวมานอน สนแดน ออกจากสนแดนก็มาวังโป่งก็มา ถึงบ้าน
ป้าโตโตโตดีจังเนาะ
มันก็ว่ายังดีอยู่
แล้ว แล้วนอนเมื่อค่ำเมื่อคืนแกสวดมนต์ยังบ่
สวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็น
สวดทุกเช้าทุกเย็น
อืม
ฟังว่านี่บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่ฮู้หนังสือเลยแต่ก็
บ่
แกก็สวดได้
สวดได้
อือหื
ความจำแกเก่ง
อ
อิปิจิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธ วิสาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารถิสสาเทมนุสสนังพุทโธภควาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามา เที่ยวที่หมู่บ้านของวังกระดาษเงินนะครับซึ่งได้ข้อมูลมาเมื่อเช้านี้เองนะครับว่ามี ผู้สูงอายุท่านหนึ่งอายุยืนมากๆนะครับตามข่าวตามข้อมูลบอกว่าร้อยกว่าปี เนี่ยกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปทักทายนิดนึง
โอ้ย
โอ้ยสบายดีอ่ะอันนี้มาฝาก
สาธุสาธุลูกเอ๋ยหลานเลย
เอาไว้บ่ละเอาไว้บ่
หลานเอ้ยให้อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแห่งเด้อ
เออ
เจ็บเจ้าอย่าได้ขมไข้เจ้าอย่ามีมา
โอ้เดี๋ยวไปห้าบ้องนางเบ้ากันจังน้อยเหอะ
เออไปพูดนะ
เออไป แล้วปีนี้เขาเท่าใดแล้วนะ
ฮะ
ปีนี้เท่าใดแล้ว ผู้เฒ่าเขาก็ถามไปเรื่องอายุนี่นะ
คัดร้อยอยู่ให้ได้บอกอย่างนี้คัดร้อย
ฮะ
โอ้
อยู่ให้ได้
คัดร้อยอยู่เจ็ดสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีแต่ร่างกายเขาบ่บ่คือนี่แล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้นี่คักจัง
อันนี้คนละสั้นกันกับมัน
สุดยอด สุดยอดเลย แม่หลานยักษ์ถาม ปีนี้อายุเท่าใดแท้แล้วก็
ร้อยสองปี
เอา
ร้อยสองปีนะร้อยสองปี
ร้อยสองปี
นี่ร้อยสอง
เออ
หนึ่งร้อยสองปี
ปี
ไล่เอาเดี๋ยวอีบอก เกิดปี สองพันสี่ร้อยหกหกไล่เอา
ป้าดยังจื้อได้เท่าปานนี้
แกจำได้ก่อแกบ่ลงเหรอ
ฮะจำได้
ป้าดโทษโทษโทษ
บ่
แล้วอันกกเขาหันยายมาแต่ไส
ฮะ
กกเขาเจ้านั้นยายมาแต่ไส
พวกเขาอะ
เออมาแต่
มาจากด่านซ้าย
บ้านหยัง
บ้านอ่า ดาพึงบ้านทางนาทร
บ้านห้างนาทร
เออ
แต่ก่อนมันขึ้นกับอำเภอด่านซ้ายเนาะ
เออมันขึ้น
มาทีนี้
ตั้งแต่ดาโผเว่งแพขึ้นแต่ซ้ายถึงแล้วเนี่ย
อืมแต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นกับมันยังนะเดี๋ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ขึ้นกับมันยัง
เดี๋ยวนี้
เออ
อาจจะเป็นนาเหี้ยววะ
เอามัน
นาเดี๋ยวนี้อำเภอนาเหี้ยวแล้วเดี๋ยวนี้
มันเป็น อ่าเป็นอำเภอแล้วดาเหี้ยวอะ
เป็นนาแห้วเออเดี๋ยวนี้เขาเขาย้ายออกจากด่านซ้ายแล้วมาขึ้น
เออ
เออแม่นแม่นแม่นเออแม่นแม่น
เป็นนาแห้วแล้วเดี๋ยวนะ
เออ
แม่น
แสดงว่าบ่ได้ไปบ้านเฮิงแล้วเนี่ยเนาะ
เออเออเออ
จื้อบ่ได้แล้วติ
เออ
เออ
<laughs>
เราอันที่ออกจากบ้านมาหันตอนนั้นนะอายุเจ้าเท่าใด
ออกจากบ้านมา
อืม
ออกจากบ้านมาอายุได้
อายุจะควบ
อ่า อ่า
จำบ่ได้หรอก
สิบเก้าสิบเก้า
จำบ่ได้แล้ว
ยี่สิบปีเอาเมีย
ออกมาจากบ้านหัน
ออกมาจากบ้านจากปีต้องว่าดังๆ
มา อายุสิบเก้าเออ
เออ
แล้วก็มาอายุยี่สิบมาได้เมียกับวังกะดาษนี่เออ
ไว้ได้เมียมาแต่ผู้เดียว
ได้มาแต่พุ่นก็
เออ ได้เมียอายุยี่สิบ
โอ้กำลังเครื่องเลยครับบอ
เออ
ย้ายออกมาจากบ้านใดก็เดิมทีนะอยู่
มาจากบ้านนาทอน
นาทอน
นาทอนอันจังหวัด
แล้วก็ย้ายมาอยู่วังกะดาษนี้
อืม มาอยู่วังกะดาน
ย้ายครอบย้ายขวาอันโตก็มาเกิดกับพี่วะ
มาเกิดนี้
อืม
คนโตแก คนหัวปีของแกน่ะ เกิดพุ้นได้หนึ่งขวบ หาบสาของมาตั้งแต่คนนั้นยังมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหาบลูกผู้กกแกนะ
อืมอืม
เออแก แกเว้าหันว่ามาได้อันลูกมาได้กับพี่ว่าซั่น
หาบผู้พุ้นมา
ได้ลูกอยู่พุ่น
มานอนชนแดนมั่งละมาพักอยู่ชนแดน อยู่ทำมาหากินอยู่หั้นแล้วก็มาทำมาหากินอยู่ที่ย้ายมาอยู่วังโป่ง
โอ้หลายย้ายอย่างนี้เนาะ
เออ
อันย้ายบ้านอันย้ายมาอยู่เมืองไทยเนี่ยนะ
แกเล่าให้ฟัง
เออ <laughs> เอาแล้วแกมีลูกจักคนไทยละลืมถามแก
มีเจ็ดคน
เจ็ดคน
ผู้หญิงสี่ผู้ชายสาม
ยังเบิด
ไอ้มีทั้งหมดมันแปดแล้วตายคนหนึ่ง
ตายคนเดียวโอ้อืมอืมอืมตัวนี้เป็นผู้ที่
อืม ผู้ที่หก
ผู้ที่หก
จ้ะ
อือหือ อ้าวโตโตโตแล้วยักษ์ฮูว่าอาหารการกินเนี่ยแกเฮ็ดหยังให้แกกินส่วนใหญ่อะ แกกินแบบใดแบบง่ายแบบหยังจังใด
กินง่ายๆ ไอ้ส่วนมากก็ประจำอาหารประจำที่กินบ่อยที่สุดก็คือลาบ
ป๊าดโธ่ลาบดิบลาบสุก
ลาบดิบ
ลาบดิบๆนะ
อืม ลาบดิบ
ใส่เลือดนะ
อืม มัก
โอ้โห
<laughs> กินได้ เพราะว่าแกบ่มีแข้วต้องกินลาบ
กินลาบฝากให้มุน
เป็นผักนึ่งผักกับน้ำพริกมันนี่กินไปอย่างนี้นี่นะ
โอ้มักกินลาบ
ปิ้ง นึ่งไก่นึ่งจำพวกนี่ไก่นี่ก็น้อยเที่ยที่ต้องมาให้แก
แล้วอันยาบำรุงยาหยังแก
ก็ปกติก็โรงพยาบาลให้มายาบำรุงกับยาความดันมีสองอย่างนะบ่มี
โอแกมีความดันเนี่ย
ความดัน
ไขมัน
บ่มี
เบาหวาน
บ่มี เพิ่งมามีปีกายนี่ความดัน
โอ้โห อืมเห็นว่าแกเอ่อเมียก็ต่อมลูกหมากโต
เออ ตอนลงมากโตก็เข้าไปพามาแล้ว
พาแล้ว
มาพี่เอาครัวมา
เว้า
ออกจากบ้านมานอนด้านซ้าย
อย่างนี้นะผู้เฒ่าเว้ากับผู้เฒ่าเว้าแบบนั้นสนุกดีเนาะ
ออกจากด้านซ้ายมานอน
อารมณ์ดี
หินหาว
อือหือ
ออกจากหินหาวมานอน สนแดน ออกจากสนแดนก็มาวังโป่งก็มา ถึงบ้าน
ป้าโตโตโต
จำได้อยู่บ่ตายเสีย
แล้วออกจาก ออกจากเอ่อบ้านยังก่อบ้านบ้านเกิดบ้านยังก่อ
ปัญหานาทอน
มาด้านซ้ายนี่ ขี่ขี่สร้างหรือขึ้นหรือว่ายางมา
เออ
ยางมาหรือว่าขี่สร้าง
ยางยางบ่มีรถหรอก
เดินที
เออบ่มีรถหรอกยางยางถึงนั้น
แล้วมาฮอดด้านซ้ายนะนะมันนะ
มาเออออกจากบ้านมานอนด้านซ้ายออกจากด้านซ้ายมานอนหินเหา
อันนี้ได้ขี่รถแล้วยัง
เออ มาขี่รถก็ว่าหินเหา
โอ
รถ้ไม้บ่แม่นรถโดยสารนะ
รถลักไม้นะ
เออรถไม้รถลัก
รถโดยสารบ่มีแต่ก่อนบ่มีรถ
ลักไม้จักสะพานหินไปล้มสักพุ่นนะ
โอ้ความ
โดยสาร
เออมัน
จื้อจำนี่คักเลยเนาะ
เออเออจำได้นะ
โอ้
ร้อยสองปีอายุ
ผักอยู่หัน
อายุแกนะ
เอาขวามาอยู่หันแล้วอีไปใส่กันเพราะว่าอีไปสอนแดน เอาไปสอนแดนขึ้นรถผม
อ่าท่านผู้ชมผมผมขั้นเดี๋ยวผมขั้นนิดนึงนะฮะ
แล้วเอาเท่าใด เอาหกสิบบาท
อ่าเมื่อก่อนคนพื้นบ้านเราเราเรียกชนแดนไม่มันไม่ใช่ชนนะฮะเขาเรียกว่าชอนแดนชอนแดนนะครับ
ขวา ขวานี่เอาหกสิบบาท
โอ
เออ้
มาถึงชนแดนมาตี
เออ
เราอันที่ก่อนที่มาอยู่วังกะดาษนี่เป็นไพ่ทรงข่าวไว้ต้องมาอยู่วังกะดาษอ่ะ
พามา
นำมาพอพันนี่ก็ว่าพอเชียนเนี่ย มาขายยาอยู่
อืม
อ่าบ้านชาอิฐทาเสาเนี่ย
เออ
เออแล้วเขาเขาเห็นป่ามันว่างบ่มีคนบ่มีบ้าน
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปเว้าให้ฝัง
อืม
ไปเว้าให้ฝังแล้วก็มาทืบกัน
มาซื้อเบิง
ปาโท
ปัดโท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 
มาทืบบ่มีมัสดุสัตว์สาราที่ก็ได้สร้างมาหัวควาย เต็ม
อืม
หลายแท้
เออ
เออ มาสืบกันก็เลย ตั้งแต่บ่แต่นแกนเช้า มานอนอยู่หนองของเอ่อหนองขอนแก่นนี่โอ้ย เอา คนนั้นก็ จับนาเท่านั้นไหลจับนาเท่านี้ไหลจับไว้ ขันมาหมาเบิดแล้วโอ้ยหลายพ้น
คัก
เออมันมาหมาบ่เบิดบ่แต่แกนเช้าบ่หมาหมาแต่ดันใช้
ฝนนะเธอ แม็กมันไหม
อ้าโถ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 
จัดที่จัดทางจัดนาจัดนากับที่อันเดียวกันนะ
มันบ่แม่นของคอยเด้อคอยเป็นบ้านเป็นเมียง
โอ้โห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 
เออ
<laughs>
โห
มันบ่แม่นของคอยเด้อ
บ่ยก
อือหือ
เป็นบ้านขึ้นมานี่ อ่านอกจากนั้นเขาตายป่าเบิดยังเรียผู้เดียว
เอา
คนทำนั้นนะ
คือยังบ่ฟ้าวไปนำเข้าแท้แท้บ่
บ่บ่ไปเอ เทวดาเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามคันจังหน่อยเด้มีโรคภัยไข้เจ็บยังบ่ประจำตัวมีโรคภัยยังบ่
ฮะ มีโรคไข้
เออมีบ่
โรคเจ็บไข้
นะไอ้เบาหวานความดันไขมันมีบ่
โรค บ่มี
บ่มีจักเสีย
บ่มีจักอย่าง
ได้เคยไปนอนโรงพยาบาลบ่
ฮะ
ได้เคยไปนอนโรงพยาบาลจักแท้บ่
บ่บ่บ่เคยได้ไป
บ่เคยได้ไป
อืม บ่เคยได้ไปจากเทีย
ลุก
ฮะ
ไปจังให้เนาะ
เออไป
เออ
อ่าไปอ่าเจาะ
กระตุก
ไปรักษา
กระตุกให้เราเว้า
อ่า
เดี๋ยวบ่ออก
อ่าอ่าอ่า
ต่อมลูกมาก
อ่าตุ่ม
ฮะ
ต่อมลูกหมาก
เออ
โอ
อ่าตุ่ม้ตุ่มบ่อ่านั้นตุ่ม
ปลาต่อม
อ่ามัน
บ่ใครห้ามมันน่ะอืม
บะขำเออ เออ ไปรักษานอนนอนอยู่นอนอยู่แปดคืนนะ
เออหลังจากนั้นคือนอกเหนือจากนี้แล้วบ่มีหยังเลยแต่บ่
เออตั้งแต่หันบ่บ่ได้ไปจากเทีย
แกบ่ใครไปโรงพยาบาล
อืม
ตั้งแต่อายุจนป่านนี้
บ่บ่เป็นโรคอย่างทุกวันนี้
สายตานี่ยังดีอยู่บ่
ฮะ
สายตาเจ้าวะ
สายตาว่าดัง
โหตาเออยังดี
ตานะ
หูก็ยังดีเออหู
อ่ะ
หูไปแล้วไฟนี้
พูดกันอย่างนี้บ่ได้ยิน
เออหูหูไปแล้วแค้วไปแล้ว
เออ
อันตานี่ดีอยู่
เออ
อันแย่หูเข้มได้บ่
ฮะ
แย่หูเข้มได้บ่
ได้จัง
อันหูเข้มนี่น้อยๆทอฮีฮีนี่นะ
เออ
เจ้าก็แย่ได้หรือ
แย่ได้
เข้าใจเอาเว้ย
ใช่ใช่ตาแกกลับแล้วนะ
เอ่อท่านผู้ชมต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณตาแกหูไม่
เขาบ่เห็นหุ่ง
แม่
ค่อยจะ
แกเห็น
ตัวนั้น
ได้ยิน
หุ่งอ่ะ
เออ
บ่เห็นหน้าเห็นตาจากเทียเห็นแต่ปีเอาเข้าใส่เราเห็นเจ้าเทียเดียว
โอ้เดี๋ยวเอาอย่างงี้งั้นนะเว้าจำคำพญาได้บ่
ฮะ
ตอนเว้าผู้สาวอยู่แต่ก่อนนะอยู่อยู่นาทอนเอาเอาเว้าให้ฟังจากสองสามก่อนได้ดู
เออได้ได้ เออ
ว่าซะใด ยังไปหาผู้สาวเนี่ยเอา
อืมเว้าคำพญาให้ฟังเว้าเว้าเว้า
อะ
เว้าอีกดีเว้าอีกดี
เอาลองเว้าลองดูไปเห็นผู้สาว
เว้า
เออ
เนี่ยเอา
เออมัน
แกลำแกลำได้ก่อนนะ
อ่าอ่าไม่อยากก็ลืมไปแล้วก็ลืมมันลืม
เอาอย่าฟ้าลืมได้ไหม
ตั้งต้นบ่ได้เฮีย
แต่อายุร้อยกว่ามาเนี่ยมัน หลงหน้าหลงหลังอะ
ร้อยกว่าพอดีลงแล้วลงละ
เออ
เออ
แต่ก่อนเหมือนก็จำได้ไปเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้มันมันลืมเบิด
ไอ้คำพญานะ
ฮะ
คำพญานะลืมไหม
เออคำพญานะลืมอืม
ป่าดุกบอนวังบอนบ่เห็นบอน
เออ
ป่าบ่บอนอีไปซ้อนบอนใดนางเอ๋ยไปที
<laughs>
จำมาได้จักหน่อย
เออ
อันว่าเสริมว่าตอนอยู่นาทอนนะทุกข์ยากซ้ำได้
เออ
ตอนแต่ก่อนนะ
ของพญาไอ้
เอาว่าไป
ของพญาไอ้แก๊งไปคลือคลือ คือเขาคน ถังน้องงับเกิงเนี่ย
ทางน้องงับเกิม
เออ เออ
เอ้าคิดบางอีกมียังอีกได้ปะนะ
เออ อ่าวัน โอ้ย ขึ้นมาแต่ก่อน
ลอง ไปสร้างร้อง
พอปานอยู่ในคุ้มแล้ว
ลองให้แกลำให้ฟังด้วยแกลำแม่งจังก่อนนะ
พอปานอยู่ในคุ้มแล้ว
ไปอยู่ในคุ้ม
เออปานอยู่ในคุ้มแล้ว ขึ้นไปนะ
โอ้
มันโบรู้เลี้ยง
อยู่ในหลุมนะครับอ่าทางนู้นเขาเรียกขุมอ่าขุมนะครับ ขุมทรัพย์ขุม
ป้า
อะไรอย่างเงี้ยอ่า อยู่ในหลุมเออ
ตัวนี้ยัง เป็นนุ่มพอ นุ่งผ้า มือ ยักนุ่งกระดุงบ่ยักนุ่งกระบ่นุ่งเนี่ย
เห็นผมตั้งแต่พุ่นตีป้าโทษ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 
เออ
จำได้เบิดก่อนนะว่า
เอ่อ ท่านผู้ชมผมย้อนความนิดนึงก็คือมาจากทางเดียวกันนะครับคืออำเภอนาแห้วผมก็เป็นลูกๆหลานๆของคุณตานี่แหละนะครับแล้วก็แกก็รู้จักคุณแม่ผมด้วยนะครับ
เออ
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางนู้นแหละในเขตของ วังหินวังกระดาษนะครับก็ทำความเข้าใจนิดนึง อันได้ข่าวว่าเป็น ลำนี้สุดยอดเลยทีเจ้าลำเป็นที
ฮะ
อันลำนะยักฟังลำจังเด้อนะ จะฟังลำ
ฟังลำ
เออลำให้ฟังจักก่อนเลยนะ
เออฟังอยู่
เอาให้ลำให้ล้านนะฟังนะ
อยู่
เออ
เจ้าฟังก็ฟังอยู่
ลำไหม
เออลำให้ฟังจัก
เออ
ก่อนเลยเอา
ลำจากก่อนแด้
เออ ฟังเด้อเจ้าคุณพ่อสัตถีก็แม่นผมนี่ตีหมอลำในโลกลำได้หลายประโยคทั้งเฮสังหาลำได้หลายจังหวะลำดีลำคองเขาก็พากันย่องว่าดับบาดีการทางแต่บาลีพอปันหลุดแลนว่าอันใดก็แม่นพอปันจะเห็นพอปันกะเวนพื้นดูกับแม่ว่าอันไหนกันแน่สาวเบิดถูกคนไปล้ำทางอุบลเขาเฮตึงตึง
จำแม่นเด้อ
เอาจบแล้ว
เออ
<laughs>
เข้าเทเข้าไหลนี่ตีนั่นนะ
ความจำจะดี
เขาเรียกว่าที่หนึ่งประเทศเขตไทยล้ำก็ทันสมัยของคนเอาโลดเขานั้นว่าดีโพดลือถือถือขังเขากระจกสัตว์ต่างจะพแลมไหลงานล้ำดีบีถือพากันจำกันจื้อไว้แด่นกเอาพวกผู้เศษผู้สาวจำเอาไว้แด่จำเอาเด้อคุณแม่ผู้ใดกันไหน ป๊บ
จบแล้ว <laughs> เอาปรบมือกันได้ไหมปรบมือให้เพื่อนได้ไหมเอ้ย เอ้ยอาบอติดเพิ่งได้
โอ้
ฮะ
โอ้ลำบ้านทางหินลาดทีนี้
เออ
เอาบันทางเห็นลาดิ
บ้านหมอลำสุรินทร์อยู่บ้านท่าหินลาด
โอ
อัน้นี้อยู่บ้านหางนาทอน
ห้างนาทร
บ่ได้บ่ได้เป็นหมอลำหรอกแต่ว่าลำได้จำเอา
โอ้จำเอา
หนังสือก็บ่รู้จักจักโต
อ้าว
เออ
โอ
แก
เขา
้
บ่เล่นแกบ่เล่นซื้อหรอ
เขียนให้มา อ่านบ่อ่านบ่ออก
เอาแล้วอันแล้วจำซื้อเจ้าของได้บ่ล่ะ
ฮะ
จำซื้อเจ้าของได้บ่
ได้
ซื้อไหนอย่าง
อืม ลายกุลยศปัญญา
นายกุล
ครับ
กุลยศปัญญา
กอไก่ กอไก่
ก่อไก่ก็มีอย่างอีก
กอไก่สระอุโลลิง
โอ้ในกุล
จำได้
กุล
กุล
หนูหน
กุลยศปัญูญา
เออ
ฮะ
สระอูนั่นมันกูนมันเหยา
เออกุลสติสระอุ
นี่ใช่สระอุเออ
อ่าห้างว่าบ่ฮู้หนังสืออย่างใดนะ
เออจำได้อยู่จำได้อยู่
เขียนได้ใช่ไหม
เอาแค่นใดซะมา
<laughs>
เออ
บ่ได้เหรียญ
บ่บ่ได้เรียนนี่เขียนได้นะเขียน
บ่ได้เข้าโรงเรียน
เออเออ
ได้เขียนชื่อนามสกุลได้
พ่อแม่ พ่อแม่เอากันนี่ปากบ่รู้จักพ่อแม่นี่กันซะมา
โอ้พ่อแม่เอากันแล้วก็นี่ป้า
เออไทยบ้านเขาไว้ฝั่งพ่อมึงอยู่ อ่าบ้านน่ะผึง อ่า
อืม
จำไว้จำเอา
อืม
โอ้ย อ่าไปเข้าโรงเรียน อ่าบ้าน บ้านบ้านอ่าบ้านน่ะผึง แล้วรัฐบาลเขาย้ายไปเอ่อเอ่อเข้าโรงเรียนบ้านเกียงบ้านกลาง แล้วบ่ไปเข้านำเขา
โอ
นั่นน่ะมันบ่รู้จักชื่ออยู่นี่นะ
้ เออเออเออ
คันไปเข้านำเขาก็ได้ได้ชื่อเดียว
ก็ได้ก็ไก่ตัวเดียวเขาเดียว
เออ
มาฆ่ากินทุกมื้อเนี่ย
อืม เออเออ
ได้แต่ ได้แต่เขียนชื่อ
ฉันซื้อได้อยู่
เขียนชื่อได้อยู่
ได้บวชได้เหรียญบ่
บ่ได้
ฮะ
ได้บวชบ่ได้บวชบ่ได้บวชเป็นพระเป็นจัวยังบ่
เออบวชท่าเสด็จยะ
โอ้ได้บวชอยู่บ่เธอเนาะ
บวชอยู่
วัดหาเสด็จยาจึงมือนี่
เอาตัวรถจะได้
บวชสิบห้าวัน
เออบวชจากมื้อ
เอาตัวรถจะได้นะ
ฮะ
ได้จากมื้อ
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
สิบห้าวันบวชท่าเสด็จยะ
โอ้
นี่ก็ได้บวชหลำนี่
โอ้ได้บวชนำกันแน่ๆเนาะ
สิบห้าพรรษา
เออ
เออ
สัมภาษณ์เราถึงเบิดเลยนะผู้เฒ่าร้อยปีอ่ะ
โทษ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 
เว้ากันว่าสิบห้าพรรษาแล้วว่ายกเขาอะ
จำได้
แล้วเอ่อคิดว่ามาร้อยสองปีแล้วอีเอาตืมอีกจักปีนะ
ฮะ
ในใจเอาตืมอีกจักปี
โอ้มันมันกล้าบ่ได้อ่ะอันความตายนี่ก็ได้ความตายนี่บ่มีให้รู้จักจักคนเอาแต่มันอีตาย
อืม
ครับ
แม่นบ่
เราให้ว่าทองอยู่ที่เป็นโซ่ถอยหลังได้ได้เนี่ย
บ่มีให้รู้จักจักคนเนาะ
โอ้
บ่บ่รู้จักจักคน
บ่ บ่ที่ล้านท่ามนี้ยักท่ามก็
มือตาย
ท่ามท่ามความในใจในใจว่าบางคนก็ว่าโอ้บ่อยากอยู่แล้วล้านเอ้ยทุกข์ยาก
ฮะ
ยากมันยากลูกยากหลานนะจ๊ะแต่
แกแกแกยังบอกเข้าใจเป็นไดเสียเอาท่ามยัง
อันนี้ยังแข็งแรงดีอยู่เอ็กหัวหน้าเอาจากเอาร้อยสิบปีเนาะ
เออ
เอาร้อยสิบปี
ร้อยสิบปี
เออ
โอ้กะบ่ได้เอาแต่มันอีไป
เออ
แต่ว่า
คนเฮาเกิดมานี่บ่บ่พ้นบ่พ้นจากคนแต่มันบ่ได้ไปใจช้าไปเลี้ยวบ่ฮู้
เออ เพิ่นว่าว่าแสดงก็ไอ้ทอง
ให้ทองอิติปิโสถอยหลังได้
เนี่ย
ได้เหรอ
ได้หรือเอ้าอันผู้ใดนี้ว่าเจ้าทองอิติปิโสถอยล่างได้หรือ
ฮะ
ทองอิติปิโสถอยล่างได้หรือ
ได้
เอาลองเบิ่งนะ
เอา
เออเออ
เอา
อิปิจิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสสาเทมนุสสนังพุทโธภควาติ
ตี
ติวาคาพาโท พุทธังสานุต
นี่แกว่าย้อนแล้วนะย้อนหลังแล้วนะ
มามาเทถา ชัตถิระสารมาธรรมสาลิปุโล
เก่งเติบเดินนะ <laughs> เออแกย้อนหลังได้
อนุ อาโทโตคาสุโน ปันสัมนาละอาวาคาถาโสปิติอิ ปิติอิ
ป้าตัวตัวเอาตบมือให้เพื่อนได้ไหมตบมือให้เพื่อนได้ไหม
เออ
ป้าโตโตสุดยอดแล้วนะ
ไม่
โอ้โหเฮาบ่ได้เนาะ แต่แต่เดินหน้าบอกแล้วแต่เดินหน้ายังบ่ได้เลย
ว่าได้บ่แล้วฮะ ย่อได้บ่
บ่ได้แล้ว ความจำแกดีจังเนาะ
มันก็ว่ายังดีอยู่
แล้ว แล้วนอนเมื่อค่ำเมื่อคืนแกสวดมนต์ยังบ่
สวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็น
สวดทุกเช้าทุกเย็น
อืม
ฟังว่านี่บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่ฮู้หนังสือเลย แต่ก็
ว้
แกก็สวดได้
สวดได้
อื้อฮื
ความจำแกเก่ง
อ
สวดมนต์ก่อนอีล้างนะแกก็สวดใส่ขันได้ยินแกสวดทุกเช้าอะ
เออแล้วที่ผ่านๆมานี้แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดือนนี้แกยังบ่ผิดปกติยังเทื่อเลยแต่บ่ว่าอ่าคงทรงตัวหรือว่าอ่อนล้าลง
ก็อืมปกติว่าเถอะกันว่าพื้นว่าพื้นว่าแกก็บ่ได้ถึงขั้นติดเตียงอะไร
ปกติ เอ
แต่แม้แต่ครั้งเดียว
อ ในที่ที่ถามนี้ก็ย้อนว่า ถ้าอยู่ปกตินี่ยังอยู่ได้อีกหลายปี
อืมก็ว่า
ขออย่างเดียวอย่าให้แกล้มเด้อถ้าล้มเราผู้เฒ่าเนาะ
อันน่ะ อืม
กระดูกอาจสิเปราะบางหยังนะ
แม่น
ติดเตียงมาก็ลำบากเลยเนาะโอ
ก็ใช้ไม้เท้านี่นะ
้ อืม
คิดว่าอีห่าอันไม้เท้าสี่ขาน่ะมาให้แก
เอออันย้อนหลังไปหั้นอีพ่ออีแม่แกปู่ย่าตายายแกหั้นมีคนอายุยืนบ่
นี่
กกเขาเขานะ
ก็บ่ยืนปานนี้หรอก
ติอันนี้ยืนจังติ
อืมแม่เว้าให้ฟังนะก็บ่อายุยืนปานนี้
เออนั่นเขาว่านะผู้รุ่นลูกนี่อียืนยังแกบ่ก็ปะนะ
มันบ่รู้ <laughs> ก็บ่รู้
อยากได้เอาจากเก้าสิบเนาะ
<laughs> แล้วแต่มันอีเป็นไป <laughs> แล้วแต่บุญวาสนา
เออ อืมอ่ะโอเคยังไงก็ภูมิใจเหอะเนาะเพิ่นก็บ่ได้เป็นภาระเราให้รังขี้รังเยียวหยังน่ะเนาะแกก็ช่วยเออช่วยเหลือตัวเองได้
เออก็ว่าซะนั้นน่ะ ก็มีลงแด่หยังแด่ก็ธรรมดาผู้เฒ่าละแต่เรายังลงเนาะ
เออเออ เออก็ดูแลกันไปหั้นเนาะเออดีละดีละขออนุโมทนาบุญกุศลเด้อเบิ่งอ่าบรรพบุรุษอุปการีให้อยู่ดีกินดีมาเท่าทุกมื้อนี้อ่ะขอบคุณหลายๆเจ้าฮู้จักปู่จารย์คานบ่
อืม จ้า
ฮะ
ปู่จารย์คานอาจารย์คานนั้นเจ้าฮู้จักบ่
จันขานนะ
เออ
รู้จัก
ยัง
รู้จักจัง
ฮู้จักจัง
เออ
มาแต่ทางเดียวกันนี่
มาได้ทางเดียวด้านซ้ายแกอยู่บ้านลาดบ้านเกียง
เออ
ประจันขานนะ
เอออันปู่จันคานนี่อายุเก้าสิบสองแล้วอย่างน้องเจ้าอีก
อา อา อายุเก้าสิบสอง
แมน
อย่างหนุ่มกว่า
หนุ่มกว่า
เออ
แข็งแรง
เอ
<laughs>
อ
อันข้าวน้ำซ้ำป่านี่ส่วนใหญ่กินไปยัง
เออกินได้กินได้ปกติอยู่
กินหมูกินไก่กินเอ่อพวกมันพวกเมินนี่กินบ่
เออ กินได้
ได้ปกติ
เออ
ผมต้องเพิ่ม
เป็นธรรมดา
power เสียงหน่อยนะครับเพราะว่าแกไม่ได้ยินนะครับอาจจะเสียงจะดังไปนิดนึง
อ่าโถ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 
โอ้โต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 เอ้าขอให้ได้อีกสิบปีนะ
ฮะ
ขอให้ได้อีกสิบปีขอให้ได้อีกสิบปี
สิบปี
อ่าเป็นร้อยสิบสองปี
ขอให้อายุยืนสิบปี
โอ้ย เอาแต่มันอีไปเถอะให้มันกล่าวบ่ได้
สิบปีพอตายแล้วก็ข้ออีกไม่อีกสิบปีเป็นยี่สิบปี
อ่าอย่างไรก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปเฮิ่งๆคนนี้เนาะ
ต้องแย่ไป
สาธุสาธุพุทโธปัดธัมโมปัดสังโฆปัดปัดโตพิษปัดโตไผปัดออกไปไกลสังคันนะพวกข้าใส่ลิดาต้องจับวิญญาณนะพุทโธเพิกมันธัมโมเพิกมัน
เออเห็นละ บรู้สิแล้วก็มีกระทาดีก็นะ เออ
สังโฆเพิกมันนาสารกันตินะโมโหมิคันตินะสังเอายะกันจังอรหังพุทโธเพียงเพียงเพียง เออ หายแล้ว
สุดยอดสุดยอดครับก็ให้เห็น บรรยากาศนะครับที่หมู่บ้านวังกระดาษนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะย้ายอพยพมาจากทางเขตของอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะครับเมื่อก่อนก็จะขึ้นอยู่กับอำเภอด่านซ้ายตอนนี้แยกตัวออกไปเป็นอำเภอนาแห้ว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ส่วนใหญ่จะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากทางนู้น ก็พอหมู่บ้านใหญ่โตขึ้นก็จะมีที่อื่นมาแจมบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากที่ว่าอย่างที่ผมว่านี้นะครับเป็นผู้ที่มีอายุยืนที่สุดใน ในตำบลท้ายดงหรือว่าทั้งอำเภอวังโป่งเนี่ยนะครับ เพราะว่าร้อยกับสองปีแกก็บอกพศเกิดก็ลองไปบวกลบคูณหารก็ดูนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะทำให้ทุกคนได้ชมแล้วก็มีเสียงหัวเราะกันบ้างมีอมยิ้มกันบ้างนะครับใน การสนทนาบทสัมภาษณ์ระหว่างผมกับคุณตานะครับ คุณตากุล ยศปัญญานะครับพื้นเพมาจาก บ้านนาท่อน อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ คลิปนี้คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ